สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ภาพรวมการงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไร ทั้งคนที่ว่างงานนะคะ ต้องการหางานเนาะ คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress ไพ่ Magician ค่ะ Queen ถือดาบ และสามถ้วยนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนพฤษภาคม สำหรับชาวตุลที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ยินดีด้วยนะคะ มีภาพของการเฉลิมฉลองนะคะ มีภาพของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นงานที่สามารถสร้างความมั่นคง ทำให้คุณมีความสุขเติมเต็มความสุขให้กับตัวคุณเองได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นงานที่คุณใฝ่ฝันแล้วก็ต้องการที่จะทำมานานในองค์กรนี้ในงานแบบนี้นะคะ ซึ่งมองว่าเป็นงานที่ เขาเรียกว่าคุณ คุณอยากได้นั่นแหละ เออ แล้วก็มีการเริ่มต้นด้วยนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ สำหรับชาวตุลนะคะที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการค่ะ ทำเอกชนรัฐวิสาหกิจนะคะ องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ งานที่ทำอยู่มาตั้งนานเนาะ มีโอกาสที่จะสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงก็มีงานมอบหมายใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำหรือเคยทำแล้ว แล้วก็มีโปรเจกต์นี้มาอีกนะคะ ก็นอกเหนือจากภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเดิมที่มีอยู่นะ ก็จะมี เอ่อ งาน ที่มอบหมายเป็นความรับผิดชอบใหม่ มาให้คุณทำด้วย แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้อยู่แล้วค่ะ เพียงแค่ว่าต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีเท่านั้นเอง ส่วนปลายทางนั้นมันสำเร็จไหม มันสำเร็จแน่นอนนะคะ เอ่อ เพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายเนี่ยก็มองว่า เอ่อ ยังสามารถพูดคุยแล้วก็ให้ความแนะนำให้การช่วยเหลือกันได้นะคะ ก็ดีค่ะ ภาพรวมการงานก็ดีนะคะ ส่วนชาวตุลนะคะที่เป็น เอ่อ เจ้าของกิจการนะคะ ทำธุรกิจเนาะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ ออนไลน์นะคะ ธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ในเดือนนี้ไม่มองว่าผลประกอบการ ในช่วงของ สามสี่ เดือนแรกนะคะ ค่อนข้างที่จะประสบผลสำเร็จ เออ ทำให้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีการเฉลิมฉลองยอดขายแบบนี้ก็ได้นะ มีการ เฉลิมฉลองความสำเร็จในไตรมาสแรกของปีแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ แล้วก็ยังมีการ มองหาโอกาสในการขยับขยายเพิ่มเติม เออ นะคะ มีการสื่อสารกับ connection ใหม่ๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่า จุดหมายปลายทางก็คือธุรกิจของคุณนั่นแหละนะคะ มี มีการขยับ มีการวางแผน อยากจะขยับขยายในอนาคตแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนลูกน้องบริวารก็มีทั้งพระเดชพระคุณที่ อ่า ยังต้องใช้ควบคู่ในการ อ่า ควบคุมดูแลนะคะ ก็ยังสามารถอยู่ในกฎเกณฑ์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมการเงินนะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่แปดดาบ อ๋อไม่ใช่แปดดาบหกดาบนะคะ ไพ่เก้าถ้วยค่ะ Judgment และเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ภาพรวมการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ มองว่า เอ่อ ถามว่ามันมีความมั่นคงดีอยู่ไหม มันก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้ตัวคุณเองอะค่ะ นอกเหนือจากภาระความรับผิดชอบเดิมที่มีอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีภาระเพิ่มโต เพิ่มขึ้น เออ อย่างเช่น เอ่อ อาจจะมีการดูแลนะคะ เอ่อ ซัพพอร์ตนะคะ เอ่อ บุคคล ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ บริวารอะ เออ นะ ที่เราดูแลอยู่นะคะ ก็มีเหมือนกันเนาะ ระมัดระวังการหยิบยืมนะคะ เอ่อ ยิ่งถ้าหากว่ามีคนมายืมคุณ มาขอคุณเนี่ย อันเนี้ยต้อง ต้องพิจารณาให้ดีเนาะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีศักยภาพในการคืนไหม อย่าสงสารคนอื่นจนลำบากตัวเองนะคะ อืม ส่วนโชคลาภเนี่ยนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยมันมีค่ะนะ มีทั้ง มาจากความฝันนะคะ มีทั้งมาจากคนหยิบยื่นให้แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่ High Priestess ค่ะ เด็กถือถ้วย ไพ่ห้า ไม้เท้านะคะ Chariot ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนในช่วงเดือนอ่า พฤษภาคมนี้นะคะ หนึ่งเลยเนาะก็คือระมัดระวังอารมณ์แล้วก็คำพูด นะคะ อารมณ์ร้อนใจร้อน ขี้หงุดหงิด ไบโพล่านะคะ พร้อมปะทะพร้อมชน อันเนี้ยดึงสติตัวเองไว้ก่อนนะคะ สองนะคะ สุขภาพนะ เอ่อ ปวดหัวไมเกรนค่ะ ออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังนะคะ ขับรถไกล นั่งรถไกล เดินทางไกล อันนี้ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพด้วยนะคะ และถ้าหากว่าสภาพอากาศเนาะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวครึ้มอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะส่งผลกับคนที่เป็นภูมิแพ้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวตุลนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่อยากจะแนะนำในส่วนของการทำบุญเสริมดวงด้านใดบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่ ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่แปดถ้วย ไฮโรแฟนต์ค่ะ Lover นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนพฤษภาคม หนึ่งเลยนะคะ เอ่อ การสวดมนต์ไหว้พระนะ เป็นประจำ เป็นกิจนะคะ ถือว่าดีมากๆ ใครที่ละเลยไปกลับมาสวดมนต์ได้เลย กลับมาสวดมนต์ได้แล้วนะคะ บทเล็กบทน้อยบทใหญ่บท เต็มบทย่อทำเลยค่ะ สักนิดสักหน่อยทุกวันก็จะดี ทำเป็นเหมือนกิจวัตรที่เราตื่นมาจะต้องแปรงฟันนั่นแหละค่ะนะคะ ว่างตอนไหนสะดวกช่วงไหนทำช่วงนั้นนะคะ ทำให้เป็นกิจวัตรเนาะ สองนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง แสงสว่างจะมาพร้อมกับน้ำนะคะ ทำได้ทำเลย สามนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เป็นอุปกรณ์ละกันเนาะ เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้นะคะ ให้กับสาธารณประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นวัด ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ ตามอาคารอเนกประสงค์ชุมชนต่างๆเออประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ ไม่ว่าจะทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระหรือทำกุศลใดๆนะคะ ขอให้ชาวตุลเนี่ยกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลด้วยนะคะ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ